บรรยากาศยามเช้าครับของวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ครับ ที่บ้านดอนแดง หมู่ 10 ตำบลนาภู อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับ ก็พาท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้อากาศเย็นด้วย มีหมอก สายหมอกบางๆ ด้วยครับ วันนี้ ลงมาบรรยากาศยามเช้าครับ ท้องฟ้ากำลังจะมีแสงทองจากพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านทิศตะวันออก ก็พาท่านมาเยี่ยมชมครับ บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศเย็นสบายๆ ครับ มีสายหมอกด้วย แล้วก็ชายทุ่ง ชายทุ่ง มีเสียงไก่ขันด้วย รับอรุณยามเช้าครับ ก็มีเสียงรถไฟมาด้วยนะครับ เที่ยวขึ้นจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคาย เที่ยวเช้าวันนี้ครับ เห็นไหมครับ แสงแวบๆ รถไฟมาแล้ว เที่ยวนี้จะไปหนองคายครับ เดินทางหนองคาย สู่หนองคายเลย เที่ยวเช้าวันนี้นะครับ สายอีสานมรรคา ข้ามสะพาน 15 ครับ เสียงดังนะ สะพานเหล็กใหญ่ ที่สร้างจากกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น สะพานเหล็กนำเข้าจากญี่ปุ่น บริษัทโตโจ นำเข้าจากญี่ปุ่น รถไฟ รางรถไฟ สะพานเหล็กนะครับ สร้างจากญี่ปุ่น นำมาประกอบในประเทศไทย ดูบรรยากาศยามเช้าครับ อากาศเย็นสบายสบาย